เด้นี่ <laughs> ยังอีกได๋ นี่ ยังบ่ เอ้า ยังอยู่ โอ้ เอ้า ยังอีกอยู่ นี่ เอ้า ยังอีกอยู่ พี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โตนี้ตุ้ยแล้วนี่ ห้า กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน มาหาหอยเดื่ออีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> สิหมานบ่ ทันได้จักหน่วยพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำข่อยเด้อ มื้อนี้มากะเพล กายเพลแล้วแหละพี่น้อง นี่พี่น้อง มาพ้อฮูหอยเดื่อ นี่ฮูนี่ ส่องลงไปก็ยังเห็น อยู่ข้างในพู้นน่ะ สิมีจักโต สงสัยสิมีโตเดียวอยู่นี่ เบิ่งฮูน้อยๆนี่ ลงไปได้จั่งใด๋วะ เอ้า มีหลายอยู่เด้อพี่น้อง พี้อยู่ข้างใน นี่โตหนึ่ง นี่ สองโตบ่จัก สองโตแรกแหกหมาน อยู่ในนี่ นี่ในโกนไม้นี่ สิออกมาบ่ นี่ ออกมาแล้ว โอ้ หน่วยน้อยบักหลายเด้ออยู่ในนี่ เดี๋ยวปีหน้ามาเอาใหม่ มันฮกป่า อันป่าหญ้าเพ็ก เด้ หน่วยหนึ่ง โอ้ย โตน้อยมันพี่น้อง ปานนี้ซะ บ่เอามันดอก เด้ หอยเดื่อพี่น้อง หอยเดื่อ เดี๋ยวขุดเบิ่งก่อน โอ้ย สับแล้ว นี่ โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ มีสามโตเด้นี่ พุ้นนะ อ้วนๆ เลย เบิ่งในโกน โกนนี่พี่น้อง แย่มันก็ได้ เด้ มีหอยเดื่ออยู่ ยังก็สิขึ้นไปในบาด โอ้ มีสองโต สามโตพุ้นนะ สิเอาได้บาดนี้ โกนก็เจาะบ่ได้เลย เอาไม้เสียบปองมันขึ้นมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งใด๋สิเอาได้ บ่มีแนวคีบ ถ้าแม่นมีเหล็กคีบนี่ สิง่ายโพดเด้อนี่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง พุ้นนะ เห็นอยู่หน่อยหนึ่ง เอาเบิ่งวางกล้องก่อน เอายาก นี่ของมันขึ้นมานี่พี่น้อง แต่ว่าส่องเบิ่งก็บ่เห็นว่ะ เบิ่งซ้ำ ผ่าแกะมา โอ้ยเด้ นี่ หน่วยหนึ่ง แม่นหยัง โอ้ อยู่ใน อยู่ใน ข้างใน นี่ นี่ครับ เอา มันตกลงนี่ เอ้า พี้บ่ เด้นี่ <laughs> ยังอีกได๋ นี่ ยังบ่ เอา ยังอยู่ โอ้ เอา ยังอีกอยู่ นี่ เอา ยังอีกอยู่ พี้ เบิ่งพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ตุ้ยแล้วนี่ ห้า หก หน่วยน้อยไหมนี่ นี่หน่วยน้อย ตกลงข้างอีกอันหนึ่งเด้ เด่น เจ็ดหน่วย เห็นบ่พี่น้อง อยู่ในก้น บ่เป็นตาสิมีหลายก็มี ถ้ามันมีคลองแบบนี้มันขึ้น มันสิมีหลายโตเด้อพี่น้อง คือสิหมดแล้วแหละ เดี๋ยวข้อยสิแหย่เบิ่งใหม่ ขึ้นมาปลายไม้พี้เด้อพี่น้อง บาดนี้ นี่ มาไงอยู่ในโกนตัวนี้ เบิ่ง หอยเดื่อ บักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย มดก็พอมด นี่ ฮอยมันขึ้น อันขาวๆ นี่ โอ้ย มดขบข่อยแล้วบาดนี้ ตาย เบิ่ง ถ้าบ่มีหยังข่อยสิจกเอา คือสิบ่มีหยัง สอง สี่ หก เจ็ดหน่วยเด้อพี่น้อง มด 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 นี่ ถิ่มลง ไว้ใส่บาด เอา ถิ่มลงก่อน เสียว เจ็ดโตพี่น้อง โอ้ย ขึ้นมาเบิ่งสูงๆ เด้อ โอ้ย มดก็พอมด บาดนี้เฮ็ดจั่งใดลง ไปลงก่อนพี่น้อง ลงก่อน เบิ่งพี่น้อง อันกาบที่ว่ามันตายนะ ขาวๆ ขาวๆ นั่นนี่ หม่องใดมันมีหลายมันสิเห็นนั่นหลายดอกกาบขาวๆ นี่ โอ้ย ตัวน้อยก็ตกลงมานำ โอ้ย ใส่ โอ้ย น้ำพอนะ สี่ ห้า อยู่ไสพี่น้อง มันตกลงไสเนาะ หนูกินมันออก โดน โอ้ย น้ำกอพี่น้องเอ้ย นี่ หก อยู่ไสหน่วยหนึ่ง เจ็ดหน่วยนี่ลงมา สอง สี่ เดี๋ยวแนมหาก่อน เอ้า โอ้ย มันไปไสล่ะ คือบ่เห็น พี้หน่วยหนึ่ง โอ้ อยู่ในนี้มันสิหลายเด้อพี่น้อง เบิ่ง มีแต่กาบมันตาย พุ้นโกนหนึ่งอยู่พุ้น มันสูง ข้อยบ่ขึ้นไปดอก นี่ตัวน้อยมัน ตัวน้อยมันสิเป็นแบบนี้เด้อ ปีหน้ามันก็ใหญ่ ปะไว้แถวนี้ เดี๋ยวมันไต่ไปหมดแล้ว เจ็ดหน่วยอยู่หว่างนี้ เบิ่งต้นมันขึ้นไป ประมาณ 4 เมตร โพดอีหลีได้หอยอันนี้ มันขึ้นต้นไม้เด้อพี่น้อง นี่ ตำเสียงแกล็บ โอ้ย ตัวมันตุยแล้วนี่บ่จักอัน นี่พี่น้องเห็นบ่ หนึ่ง นี่ยังอยู่เลย โอ้ย คือบ่ออกมา โอ้ย เกาะบ่ถืก นี่ นี่ ใกล้ๆ นี่ นี่ หมดบ่ คือสิหมดแล้วล่ะ สองตัว นี่หน่วยมันตาย โอ้ อยู่ไหน ນີ້ ໜ່ວຍໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ປູເຂົ້າໃນ. ໜ່ວຍດຽວນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ມັນຕາຍໝົດພີ່ນ້ອງ ສາມໂຕ. ໂອ້ ໄດ້ສອງ ນີ້ ໄດ້ສອງໜ່ວຍ. ເດ້ ນີ້ ເມື່ອຍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫິວນ້ຳແລ້ວ. ເບິ່ງ ຄ່ອຍນັບເບິ່ງກ່ອນເດີ ໄດ້ຈັກໂຕ. ໂອ້ຍ ຍຸງກໍພໍຍຸງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46. ໂອ້ຍ ໂຕນີ້ ໂຕນ້ອຍມັນ ໂຕນ້ອຍຕິດມານຳ.
46 โตเด้อพี่น้อง ทั้งหมดก็ได้อยู่ 46 ตัว โอ้ย หมานแฮงเด้อพี่น้องมื้อนี้ หิวน้ำแล้วพี่น้อง บ่ได้ถือน้ำมานำ อยากกินน้ำก็สิเมือเด้อพี่น้อง มื้อหน้าพุ้นละข้อยจั่งสิพาไปหาใหม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ บ่ทันได้ขายเด้อพี่น้อง ข้อยหาไปโฮมไว้ บ่แม่นอันเมือนี่ก็สิได้เป็น 10 โลได้รวมใส่กันนี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าก่อน หาอีกก่อนจัก 2 มื้อจั่งสิเอาไปขายพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ